สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยชาวโลกทั้งหลายนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันเสาร์วันแห่งการพักผ่อน วันแห่งความสุข แต่บางคนก็ไม่ได้หยุดพักก็เข้าใจนะครับเข้าใจ ผมว่ามันไม่ เหมือนเรียกพักผ่อนนะทำงานอาทิตย์หนึ่งหยุดวันเดือนหนึ่งหยุด4 วันเงี้ยหยุดอาทิตย์ละวัน แล้วยิ่งบางอาชีพเนี่ย บางอาชีพนี่ก็ หยุดงานไม่ได้หยุดเหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะว่าหยุดวันธรรมดาอะไรแบบเนี้ยนั่นอาชีพพวกอาชีพบริการพวกอาชีพขายของอะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะครับ ความสุขอยู่รอบตัวความสุขอยู่ในหัวความทุกข์ก็อยู่ในหัว เลือกเอาออกมาใช้เองนะครับ วันนี้มาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ความเป็นไปของคนที่เกิดวันเสาร์ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เตรียมตัวรับชมรับฟังกันครับ อยากจะบอกว่า นี่คือไพ่ใหม่นะครับ เพิ่งใช้เมื่อวาน ถือว่าถ้าใคร หาไพ่ยิปซีดีๆสวยๆถูกๆแนะนำเลยครับ เนี่ย สำหรับไม่ถึง100นะอันเนี้ย เนี่ยเนื้อไพ่เนื้อกระดาษนี้ก็ดีนะครับ ถือว่าหนาด้วยมันงันด้วย ผมได้มา2สำรับอีกสำรับหนึ่งสีชมพู นี่ ผมเป็นคนชอบสีชมพูเพราะฉะนั้น มีไพ่ยิปซีสีชมพูก็เสร็จผม แต่อันนี้ค่อนข้างจะกระดาษบอบบางไปหน่อยนะครับไม่ค่อยดีกระดาษบอบบางไป แต่ไพ่ก็คือไพ่อะครับ คนมันจะแม่นจะดูด้วยอะไรมันก็แม่นทั้งนั้นแหละ แต่เครื่องมือดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งครับ เครื่องมือเรา สวยสมใจที่เราอยาก ก็มีความสุข มีความสุขการทำงานก็ราบรื่นมีความสุขไปด้วย เริ่มจับครับใบที่1ใบที่2อุ๊ย เห็นไหมล่ะใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9 หนึ่งใบมาใบที่10สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ เมื่อดูชมเสร็จแล้ว ก็ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้ยน่ารักจริงๆเลย โอ้ยคนเก่าเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะใบแรกนะครับสถานการณ์ขึ้นมาเป็น7ไม้เท้าด้านบวกนะครับ ถ้าไม้เท้าขึ้นมาแสดงว่าอยู่ในช่วงที่คุณต้องดีดใส่เด้งใส่แล้วและลิ่ง7ไม้เท้ามีโชคเรื่องการงานนะครับมีโชคเรื่องการงานแน่ๆแล้วครับการงานดีรับรื่นแน่ๆอ่ะ นี่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ข้างตัวใกล้ตัวตึงตึงตึงมากกฎเกณฑ์เยอะอ่ะเด็กถือดาบอะไรตึงมากกูก็ดื้อมากอ่ะ มากูก็เบื่อมันเหมือนกันแหละ <laughs> ก้าวไม่เท้า มากูมี The World เนี่ยมาดิมา จัติก8ไม้เท้า3เหรียญ คิงถ้วย แล้วก็ แจ็คถือถ้วยนะครับ มีไพ่ใหญ่คือไพ่ The World และก็ไพ่ The Justice เนี่ยเป็นไพ่ใหม่ไพ่ หน้าไพ่มันรู้สึกผมว่าเขาทำสีแล้วมันเข้มสวยดี มองไกลๆแล้วอาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องคนนั้นไม่ชินกับไพ่อะเพราะว่ามันปกติมันจะมีขอบใช่ไหมเนี่ยมันจะมีขอบขาวๆเนี่ย แต่ใบเนี้ย เนี่ยสำหรับนี้ไม่มีนะครับมันทำให้ไพ่เด่นขึ้นมาแต่มองไกลๆอาจจะไม่รู้ต้องไกลๆหน่อยนะครับ จะติกไพ่แห่งการตัดสินใจนะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับเรื่องงานน่าจะเด่นงานขึ้นมานะครับ เด่นจนน่าเบื่อ <laughs> ก้าวไม้เท้าก้าวไม้เท้าคือคนเบื่องานนะมันเบื่อได้ทุกเรื่องแหละแต่ถ้ามันขึ้นไม้เท้าแสดงว่าเบื่อเรื่องงาน เบื่อเรื่องงาน นี่ครับหางานทำเพิ่มหาทำอะไรที่มันมีความสุขอะ ทำเพิ่มได้เลยงานที่คุณทำอยู่บางทีมันจำเป็นจะต้องทำอะ แต่เมื่อคุณมีเวลาว่างมีวันหยุดมีวันนอกเหนืองานประจำคุณก็หางานพิเศษทำนะครับ7ไม้เท้าขึ้นเนี่ย กำลังเข้าทางคุณนะครับเรื่องอาชีพการงานเนี่ยทำอะไรได้ทำนะครับเรื่องการงานก็จะมาคู่การเงินเห็นไหมครับ3เหรียญเนี่ยการเงินเนี่ยมาจากส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่ไม่ได้เป็นเงินเดือนประจำมันเป็น เฉพาะงานได้งานเนี้ยก็ได้เท่านี้งานนี้เท่านี้เท่านี้แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่หน้าตาผิวพรรณรูปร่างอะไรเกี่ยวหมดอะ3เหรียญนะเพราะนั้นการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับความตึงเครียดเกิดจากดาบเนี่ย คิงดาบ มันอยู่ข้างตัวเนี่ย น่าจะเป็นคู่ต่อสู้แล้วมั้งแต่ถ้าคุณมี7ไม้เท้าอ่ะคุณมีเลข7คุณแข่งอะไรคุณก็ชนะเขาหมดแหละไม่ต้องห่วงครับ จัสติกสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคนใกล้มันเหมือนคุณกำลังจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วก็พอถึงเวลาตัดสินใจปุ๊บ ก็มีเหตุ ให้มา คิด มากมากมายด้วย เพราะปกติอาจารย์ติกเป็นคนเด็ดขาดนะ นิสัยอ่ะแต่เวลาตัวเองต้องตัดสินใจปุ๊บมันจะแผนเยอะแผนมาก มาหลายวิธีหลายวิธีการอะไรเยอะเหลือเกินทันทีเลย นะครับเพราะนั้นมีเหตุจะต้องตัดสินใจอะไรนะครับดูมือขวาเขาถือดาบนะถือดาบ แปลว่าใช้กำลัง อีกมือหนึ่งมือซ้ายนี่ถือตาชั่ง เนี่ยตาชั่งนะครับถือตาชั่งแปลว่าใช้เหตุผล ชีวิตคุณมันถึงจังหวะเพราะว่าจัตติก็คือไพ่ของการที่จะเปลี่ยนหรือ ชีวิตจะอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเกิดจากตัวคุณนะไม่ได้เกิดจากโชคชะตานะจัตติมันเกิดจากตัวคุณจะเป็นคนตัดสินใจการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไพ่ ที่ หนุนอยู่เนี่ยเป็น The World The World ไพ่ดีอันดับ2สำหรับแสดงว่าเรื่องการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์ชีวิตโดยภาพรวมอ่ะมันไม่มีอะไรหรอก มันมีแต่เรื่องคุณเครียดคุณเครียดเรื่องงานเหรอคุณเครียดเรื่องงาน แล้วคุณต้องทำไหมอ่ะก็ต้องทำ ก็ต้องทำแล้วทำไปเครียดๆมันจะทำไปทำไม ทำแล้วมันได้อะไรใช่ ถ้าต้องทำก็ทำให้มันสนุกครับแค่นั้นเองครับเนี่ยแค่นั้นเอง ความสุขมันง่ายมากนะครับการงานมีการต่อยอดมีการเติบโตมีการขยับขยายนะครับการงานของท่านนะครับเรื่องการเงินอย่างที่บอกอ่ะ3เหรียญ จริงๆแล้วก็ ถ้ามีไพ่ The World ขึ้นด้วยเนี่ย มันก็แสดงว่าทุกอย่างมันเป็นอกเป็นใจให้ท่านอ่ะเพราะไพ่ The World มันไพ่ของ มันคืออะไรเจออะไรที่มันใช่เจออะไรที่มัน อันนี้แหละถูกใจอันนี้แหละใช่เลยแบบนั้นอ่ะ ไม่มีเหตุไม่มีผลอื่นมาอันใดหรอกมันคือความชื่นชอบและความสุขที่ได้เป็นที่ได้มีที่ได้ใช้ที่ได้ชอบเนี่ยคือไพ่ The World นะครับความสำเร็จ ล้อมตัวนางฟ้านี่คือช่อมะกอกนะครับช่อมะกอก เป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จล้อมตัวนางฟ้าเลย ไพ่ของการเดินทางไกลก็ใช่นะครับ ต่อมาเรื่องความรักไพ่ความรักก็ดูไพ่ถ้วยนะครับมีแจ็คถ้วยกับคิงถ้วย นะครับ แอบหลงรักแฟนคนอื่นเขาอยู่เปล่า <laughs> ความรัก ไม่ค่อยโดดเด่น โดดเด่นก็คือไปเจ้าชู้ใส่คนอื่นเขานั่นแหละโดดเด่นนะ มันนิ่งๆไงครับถ้วยอ่ะแจ็คคิงถ้วยมันก็คิงถ้วยเป็นพ่อไม้เหรอความรักก็ มีแต่ให้นะแจ็คถ้วยก็เป็นความรักถ้าเป็นไพ่ความรักก็เป็นความรักที่ดีอ่ะ แต่ถ้าเรื่องมันเป็นคู่ชีวิตก็ต้องทำใจหน่อยยอมรับหน่อยว่าแจ็คถ้วยนี่เขาสมบูรณ์แบบนะครับ สูงโปร่งจมูกโด่งขาวโบ๊ะอ่ะ ปากหวานช่างประจบช่างเอาใจ ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ ก่อนนอนยันตื่นยันเข้านอนอีกรอบแจ็คเหรียญจะดูแลท่านเป็นอย่างดีถ้าคุณเป็นคนรักของเขา และเป็นคนที่เขาพึงพอใจเขาจะปฏิบัติเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแจ็คถ้วยเขามีความเป็นมิตรสูงเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคู่รักเขาคุณก็ต้องยอมทำใจเพราะเขาไม่ได้ทำคุณคนเดียวเขาทำกับคนทุกคนแหละเหมือนกันไม่มีเหลื่อมล้ำไม่มีลำเอียงความรัก ก็นิ่งๆกลางๆไม่ดีไม่ร้ายนะครับ เรื่องสุขภาพก็เรื่องนี้แหละครับความเครียดนะครับความเครียดโรคอ้วนคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็โรคซุ่มซ่าม <laughs> ดูแล้วไม่มีอะไรที่แย่มากไม่มีอะไรที่แย่นอกจาก จิตใจเราคิดอะไรเรามีเป้าหมายอะไรเราต้องการอะไรสิ่งที่เราทำเนี่ยสำเร็จไม่สำเร็จอย่างที่บอกนะครับผมดูภาพรวมเมื่อผมดูภาพรวมปุ๊บเนี่ยมันก็จะกว้างกว้างมันก็ มันบางคนนะมันตรงแต่บางคนมันไม่ตรง บางคนก็ตรงแทบทุกเรื่องบางคนไม่ตรงสักเรื่องอ่ะใช่หมดเพราะฉะนั้น ผมก็บอกเป็นประจำทุกวันแล้วก็จะบอกต่อไปอยู่เสมอท่านสงสัยอะไรมันเหมือนท่านไม่มีที่พึ่งทางใจอ่ะ ท่าน แสดงความคิดเห็นคุยกับผมได้เหมือนพี่คนหนึ่งอ่ะ พี่คนนี้น่าจะเกิดวันอังคาร ดูไพ่แล้วก็ส่งมาขอบพระคุณแล้วก็ เล่าปัญหาชีวิตให้ฟังผมก็ ใส่พลังบวกอัดเข้าไปครับ ตอนนี้ลันลาแล้วชีวิตสบายแล้ว สบายเพราะคิดเป็นแค่นั้นแหละสบายไม่ใช่ว่ารวยเพราะว่าอะไรอ่ะคิดเป็นแค่นั้นแหละ คิดเป็นหมายถึงคิดยังไงให้มันมีความสุขคิดยังไงให้ไม่ทุกข์คิดยังไงให้ไม่ป่วยนั่นแหละเขาเรียกคิดเป็นนะครับ โดยรวมๆนะครับถือว่าดีนะครับทั้งการเงินการงานสุขภาพไม่ได้มีอะไรปรากฏให้ย่ำแย่มากมายเรื่องความรักมันก็ไม่มีการ ชิงรักหักสวาทชู้รักอะไรทั้งนั้นไอ้มี ทุกอย่างที่คุณจะทำพึงสังวรนะครับตั้งสติให้ดีอย่าใช้อารมณ์นะครับไพ่เนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตมันจะเปลี่ยนเพราะมือคุณเพราะการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณนะครับ ฝากไว้นะครับ นะครับณโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านพบกับความสุข ความเจริญนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น รวดเร็วสะดวกสบาย ไม่ว่าท่านจะเรียนรู้อะไรขอให้ท่านได้เรียนรู้ได้ไวเท่าทันความคิดคนอื่นเท่าทันคนจะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยว หนังปลานี่ก็สวยนะ <laughs> ไปต่างประเทศก็ใส่มาด้วยนะยกเว้นพวงกุญแจ <laughs> นะครับเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมเกิดเสาร์นะครับนะครับ ก็ขอ ความร่วมมือนะครับขอความเห็นใจขอกำลังใจจากท่านนะครับเชิญกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนี้หน่อยนะครับช่องนี้อยากเติบโตมากครับ เติบโตแล้วผมจะ มาคุยกับท่าน เหมือนคนตื่นทำไมครับผม จะตั้งชื่อว่าตื่นทำไมครับ <laughs> ไม่ไปช่วงชิงไม่ไปด่าไม่ต้องไปพูดไม่สุภาพไม่ต้องไปพูดอะไรที่มันอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องใช้กระถงกระโถนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่จำเป็น ยุ่งเรื่องเขาทำไม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรปรึกษาหารือมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ